ผลงาน Active Learning ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานสำหรับนักเรียนชั้นม.6 วิชาสังคมศึกษา 5 สาระเศรษฐศาสตร์ โดยนางสาวศุภวดี มนต์เนรมิต โรงเรียนเขาสมิงวิทยาคม จังหวัดตราด การจัดการเรียนด้วยขบวนการ Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่สามารถตอบสนองต่อการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำและได้คิดในสิ่งที่ทำลงไปเพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ตรง การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ยึดแนวทางการจัดการเรียนการสอนด้วยขบวนการ Active Learning เน้นการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ชีวิตขณะที่เรียน เพื่อตอบสนองมาตรฐานการเรียนรู้เกิดทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 นักเรียนสามารถนำความรู้เศรษฐศาสตร์จุลภาคมาใช้ในจริง มีทักษะการทำงานกลุ่ม ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเกิดทักษะอาชีพ
วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1 เพื่อให้นักเรียนพัฒนาผลผลิตในท้องถิ่นของตนเองตามความรู้ทางเศรษฐศาสตร์จุลภาค โดยอาศัยภูมิปัญญาในท้องถิ่นของตนเองมาจัดจำหน่ายและมีความรับผิดชอบต่อสังคม 2 เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานกลุ่มและประยุกต์ใช้ความรู้ทางเศรษฐศาสตร์จุลภาคมาใช้ได้จริง
1. กิจกรรมพินิจตราด นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมพินิจตราดไปทัศนศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น เศรษฐกิจในชุมชน 2. เรียนวิชาสังคมสาระเศรษฐศาสตร์ เรียนวิชาสังคมสาระเศรษฐศาสตร์ เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์จุลภาค นักเรียนเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์พื้นฐาน ตอบคำถามพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ดูวิดีโอเกี่ยวกับการทำธุรกิจและวิเคราะห์สวอต 3. ทำโครงการจำหน่ายสินค้า นักเรียนจับกลุ่มตามความสมัครใจ ทำการวางแผนจัดจำหน่ายสินค้าที่ผลิตมาจากผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น 4. อบรมการทำธุรกิจเบื้องต้น นักเรียนสรุปการขายของจากการขายของครั้งแรก มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีคณะวิทยาการจัดการมาให้ความรู้ และให้ข้อเสนอแนะกับนักเรียนในการทำธุรกิจต่อไป 5. ก่อตั้งบริษัทจัดจำหน่ายสินค้า นักเรียนก่อตั้งบริษัท 1 ห้องเรียน 1 บริษัท จัดจำหน่ายสินค้าอีกครั้งหนึ่ง 6. สรุปความรู้ ทดสอบความรู้ 4. ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนเกิดขบวนการเรียนรู้สามารถนำความรู้ทางเศรษฐศาสตร์จุลภาคมาปรับใช้ได้จริง เกิดทักษะอาชีพ นักเรียนสนใจไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย 5. บทเรียนที่ได้รับ การเรียนรู้จากการปฏิบัติการจริงทำให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาวิชาเศรษฐศาสตร์จุลภาคมากขึ้น ช่วยฝึกทักษะอาชีพ การทำธุรกิจขนาดเล็ก การทำงานกลุ่ม การทำบัญชีรายรับรายจ่าย นักเรียนได้เรียนรู้ถึงการสร้างรายได้ให้กับตนเอง การใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้ในการแบ่งรายได้มาช่วยเหลือผู้อื่นหรือ CHR นักเรียนมีการวางแผนสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี